การหาเสียงเลือกตั้งห้ามปราศัยห้ามพักการเมืองใช้สถาบันพระมหากษัตริย์ในการปราศัยหาเสียงบางคนบอกโอ๊ยเวลาพูดในสิ่งที่ดีทําไมเอามาพูดไม่ได้นะผมเรียนให้คุณส่วนทราบฮะคนที่เขียนรัฐธรรมนูญและเจตนารมณ์ผู้ร่างธรรมนูนมองว่ามันจะมีพักการเมืองและนักการเมืองที่เจตนาเป็นลบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย จะนำเรื่องของสถาบันพระหมหากษัตริย์ไปปราศัยหาเสียงในทางลบเช่นจะแก้มาตรา1นึนะฮะจะประดิษฐ์รอนพระราชอำนาจของพระหมหากษัตริย์อันเนี้ยเข้าองค์ประกอบความผิดนะครับส่วนกรณีากล่าวหรือสิ่งที่ผมกล่าวมาเนี่ยจะเข้าองค์ประกอบความผิดเนี่ยจะต้องเริ่มจากการประกาศกฤษฎีกาการเลือกตั้ง สวัสดีครับพบกับผมเทอศักดิ์จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววี6นิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นประเด็นเรื่องของการเมืองสัญญาณทางการเมืองโดยเฉพาะนะการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในราชการที่ส0นะครับได้มีการถวายดอกไม้ให้กับพลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีก็ไปการประชุมพรมเรื่องเรื่องของขันน้อย ก็วันน bon so so, so ี้ก็เ so, ป็นหนักในเรื so. oon, Oliver, ่องของการทำข้าใจในเรื day, ่องของกฎของคอร์กฎหมายว่าอะไรทำได้อะไรทําไม่ได้อะไรควรทาอะไรไม่ควรทำนี่ก็ย้ำตึงไปแล้วนะว่าหลายอย่างนะก็อาจจะเป็นการได้เพียงแต่ว่าต้องขอคอรให้ชอบหมดนะที่เราประสบเป็นช่วงเวลาที่ที่จะต้องเผชิญหน้าในเรื่องของการเปลีนให้เป็นสายลูกตั้งด้วยและท่านดูการของเราก็ต้องบริหารราชการจุลไปด้วยนะท่านตำตรีทุกคนรับทราบกันดีแล้วทน่อนเรื่องก็ อะไรไหมมีน้องคนนี้เสิ่มพูดอะไรเพิ่มอยากพูดอะไรกเพิ่มไม่พูดจะไม่จะพูดอะไรแล้วพูดไปพูดเยอะแล้วหลายวันแล้ววันนี้ไม่ใช่หนึ่งไปแล้ีหลายใจหลายอย่างเนาะเ่ราะสิ่งมันก็คือความมหู่ใหญ่ว่าทำอะไรบ้านเมืองมันจะบบเรียบร้อยนะเราอยู่ด้วยกันด้วยความจบเรียบร้อยมาหลายปีแล้วเนอะนะ นามยกนั <c oughs> ่งลงหน่อยนายกนั่งลงเหรอข้่ลงหน่อยนี่เนยายข้ากเส็นแล้ไหนให้เราอให้เราไปหมค่ันเลยเส้นไหมเราเขส่งใหมเราอ๋อถ้านายกอีกเล่มหนึ่งค่ะข้านายกอีกเล่มหนึ่งค่ะ วันนี้วันแจกลายเซ็นวันเกิดค่ะมาแบบนี้้องเลียวันนี้นายกแฮปปี้ไหมคะเพราะว่าคอรอมอก็ร่วมอวยพรก็ทำไมผมม,ม,ผมีทุกวันการทำไมของคอรอมงผมไม่ได้ดมีปัญหาในคอรมเลยทูกพรคการเมืองก็เป็นพรรคพวกรัฐาบาลมาโดยตลอดนะถ้าเราไม่รักการมันทำอะไรไม่สำเร็จหรอสี่ห้าปีที่ผ่านมาเยอะแยะ เพราะรวมมือ,อยังไงเพราะรักกันไม่ได้ขัดแย้งอะไรกั<ห>นประชาชนบ้างเหมือนที่ท่านไว้ใจเผด็จการให้ครองอำนาจมานานขนาดนี้ไม่เป็นไรครับต่อให้เราล้างป้ายรัฐวสภาไม่ได้แต่แผ่นดินไทยก็เปื้อนไปด้วยรอยรเผด็จการอยู่แล้วน้ำมาไหนเอาน้ำมาอีกไหมเอาน้ำฝั่งนู้นน้ำด้วยนะอีกไหเอะไรยุ่ เออไม่ได้เท้าอ่ไถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยนะคะเราจะมาล้างสภากันเป็นพิธีเป็นน้ำจิ้มนะคะแต่ว่าวันล้างสภาจริงๆเนี่ยล้างให้ประเด็จการออกไปจริงๆเนี่ยอยู่ที่วันเลือกตั้ง ในเชิงปรากวการนะเราคงเห็นเคลื่อนไหวการเคลื่อนไหวทางการเมืองนะการคณะกรรมการการเลือกตั้งก็กําหนดการเลือกตั้งเป็นวันที่14นะคในกรับเดือนพฤษภาค,คมแล้วก็กําหนดวันสมัครเลือกตั้งเป็นวันที่3ถึงวันที่7 เมษายนนะครับก็กำหนดอย่างเป็นทางการแล้วประเด็นที่น่าสนใจตอนนี้นะครับต้องยอมรับนะว่าคะแนนนิยมของพลเอกประยุทธ์ยังต่ำกว่าอุ้งอิงนะเพราะนิวมีเดียของพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะการทำสื่อใหม่นะการใช้อินฟลูเอนเซอร์นะการใช้สื่อต่างๆของพลเอกประยุทธ์ยังไม่สามารถที่จะสู้ฝั่งยิ่งลักขออภฮะฝั่งอุ้งอิงนะเข้ามาได้นะครับพอสู้ไม่ได้ พอโหวตขึ้นมาคะแนนนิยมก็ยังโงสู้ไม่ได้ที่สําคัญคือนัก,กรบนะของฝั่งพลเอกประยุทธ์แทบไม่มีเลยนะก็มีแต่นักเลือกตั้งนะแล้วก็มีนักเลือกตั้งโดยส่วนใหญ่ลูกท่านด่านเธอมีนายทหารเป็นส่วนใหญ่นัก,กรบเนี่ยในเกมเนี่ยผมไม่เห็นเลยนะก็มีธนากรก็พอสู้ได้มีอยู่คนเดียวนะก็มีอยู่ที่พอไหวนะส่วนนัก,กรบในภูมิภาคต่างเนี่ยแทบมองไม่เห็นเลย นะครับแต่หลักแม่ทับเนี่ยวางถูกและแลมโบโดูอีสานฮิมาลัยดูภาคเหนือนะชัดเตาปูนดูภาครวมภาครวมนะครับไปรงสุเวนกีดีเนี่ยดูงานยุทธศาสตร์อันนี้ทําถูกแล้วนะครับอย่างไรก็ตามคุณปีรพันธ์ก็เป็นหัวหน้าพัก ก็จะเก่งเรื่องข้อกฎหมายเพราะเป็นอดีตผู้ยิพภาษาเป็นอดีตรัฐมตรีว่าการกระทรวงวิธรรมน,น,นี่ก็ทําถูกละแต่นิวมีเดียตอนนี้บัเดกพรยยุคก็เริ่มทํานิวมีเดียมากขึ้นมากขึ้น,มา,นมากขึ้นนะครับเพื่อทําการตอบโต้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นสัญญาณทางการเมืองน่าสนใจนะฮะสัญญาณตอนนี้นะครับหลังจากที่มีการกําหนดการเลือกตั้งมาแล้วนะครับสัญญาณการเมืองเป็นสิ่งที่ต้องจับตามมง สัญญาณตอนนี้นะหลังจากที่มีการยุบสภาในวันที่20นะ20มีนาคมพุทธศักราช2566นะครับก็มีความพยายามในการโจมตีพลเอกประยุทธ์ว่าสาเหตุอะไรนะที่มีการยุบสภานะไม่มีเหตุพักการเมืองอื่นๆเนี่ยที่มีการยุบสภาในอดีตหลายยุคหลายสมัยเพราะเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองนะส่วนทำไมพลเอกประยุทธ์่คราวนี้ จูจๆก็ยุบสภาโดยอ้างว่าสภาเนี่ยประชุมครบวาระไปแล้วแล้วก็ยุบสภาเฉยเลยนะผมอธิบายหุ้นส่วนทีละเรื่องนะที่ผ่านมาเนี่ยรัฐมนูลมงคลรัชบัพคราวนี้คนเขียนรัฐมนูลพุทธศักราช2560เนี่ยเขามีการแก้ไขหลังจากที่มีการลงประชามติไปแล้ว128มาตราผมพูดอยู่เสมอหนึ่งในนั้นเรื่องของการยุบสภา ยุบสภาคราวนี้จะไม่เหมือนอย่างอื่นนะฮะเป็นอำนาจของนายกร,รัมรีโดยไม่จำเป็นจะต้องอ้างเหตุผลใดๆหรือมีเหตุผลใดๆทั้งสิน้นแต่พูเอพกพยุทธ์ก็อ้างเหตุผลว่าเพราะประชุมสภาครบแล้วไม่มีอะไรแล้วคุณชวนก็ถแถลงว่าอาละครบวาระแล้วจึงมีการยุบสภานี่คือสิ่งที่พวกเราควรรู้นะสองคนที่เขียนรัดบูนพฤักราช2560เนี่ย ที่เขามาแก้ไขเพิ่มเติมทีหลังเนี่ยไม่ใช่คุณมีชัยเป็นคนแก้นะเขาแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยที่ผ่านมาพอยุบสภาปุ๊บรัฐบาลจะกลายเป็นเพียงรัฐบาลรักษาการแต่คราวนี้เขาเขียนไว้นะครับว่ารัฐบาลจะไม่ใช่เป็นรัฐบาลรักษาการแต่จะเป็นรัฐบาลที่มีอำนาจเต็ม มีอำนาจเต็มผมย้ำนะสื่อหลายสื่อในรยายงบบานบอกว่ารัฐบาลรักษาการไม่ใช่พลเอกประยุทธ์พร้อมคณะยังมีอำนาจเต็มยังคงสามารถมีคนลาออกไปสามารถตั้งคนรักษาการหรือสามารถขอทูลเก้าโปรดเก้าตั้งรัฐมนตรีแทนตําแหน่งที่ว่างลงได้อันนี้คือสิ่งที่ควรรู้นะนะครับนั่นหมายความว่าพลเอกประยุทธ์ยังคงมีอำนาจเต็มอยู่ที่ว่าใช้อำนาจเป็นหรือไม่ เชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการเดินหาเสียงด้วยการขึ้นเวทีเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นจะต้องทำควบคู่กับการใช้อำนาจหน้าที่เต็มในการช่วยเหลือประชาชนซึ่งเป็นเจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญซึ่งบังเอิญผมอยู่ในนั้นด้วยก็เลยพอรู้พอทราบว่าเจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญและมีการแก้ไขในภายหลังมีเจตนารมณ์ เพื่ออะไรนะครับตอนนี้ยุบสภาแล้วขึ้นเบทีไปก็ควบคู่กันไปควบคู่กันไปไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆนะนี่คือสิ่งที่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ที่ไม่ใช่เป็นรัฐบาลรักษาการต้องดําเนินการต่อไปนะนี่คือสิ่งที่ควรรู้ส่วนสัญญาณทางการเมืองนะฮะหลังจากที่มีการยุบสภาปุ๊บวันที่21เเป็นวันเกิดของพลเอกประยุทธ์นะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในรัชกาลที่10ส่งพระกุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับถวายดอกไม้นะครับให้กับพลเอกประยุทธ์ถือว่าเป็นสัญญาณทางการเมืองชัดเจนฮะซึ่งน้อยคนนะที่จะได้รับพระราชทานดอกไม้ในวันเกิดจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งสัญญาณทางการเมืองก็เป็นโพสติปนะครับเพราะที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์นั้นจงรักภักดีต่อชาติศาสนา พระมหากษัตริย์และประชาชนอยู่ตลอดเวลาสิ่งเหล่านี้ก็คงจะเป็นสิ่งหนึ่งที่พวกเราควรจะเข้าใจขณะเดียวกันในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองสิ่งที่ประชาชนต้องการไม่ได้ต้องการที่อยู่ฝ่ายซ้ายอยู่ฝ่ายขวาเท่านั้นนะแต่สิ่งที่ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศต้องการคือการกินดีอยู่ดีการกินดีอยู่ดีต้องมุ่งไปที่ตัวแปรต้นนะ เศรษฐกิจนี้ดีวันนี้เพราะใครสุดก็สร้างตัวแปรตามเพราะไว้เอ่ยเพราะโครงการคนละครึ่งเพราะโควิด -19 เพราะหน้าการท่องเที่ยวยไ,ยไล่ไปไล่ไปละตอกย้ำตอกย้ำตอกย้ำแต่ที่สำคัญต้องอุดอร่อยรั่วหานัก,กรบหานัก,กรบมาเสริมทีมตอนนี้นักกรบพลเอกประยุทธ์ไม่เพียงพอเสียงไม่ดังสื่อไม่ฟังอินฟลูเอนเซอร์แทบไม่ค่อยมีเลยที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ ต้องสร้างนะกรบเพิ่มอินฟลูเอนเซอร์สนับสนุนเข้าไปนะครับในการเดินปลาใสในการสนับสนุนในกะารผลเอกประยุทธ์ให้มากขึ้นนะครับจึงจะสามารถสร้างคะแนนนิยมขึ้นมาได้นะครับสังเกตไหมฮะการเดินกลยุทธ์ของก้าวไกลใช้นิวมีเดียเป็นเครื่องมือนะครับชาวบ้านแทบไม่รู้จักเลยเลือกตั้งเสร็จที่ผ่านมาแทบไม่ได้เจอประชาชนเลย นะครับสสนะพูดถึงสสจะมีการขึ้นป้ายว่าเอาสสหายไปไหนเลือกตั้งเสร็จแล้วสสหายไปไหนนะครับปรากฏว่า4ปีที่ผ่านมาสสไม่ลงพื้นที่เลยเพราะนิวมีเดียโทรศัพท์มือถือมันมีอิทธิพลนั่นหมายความว่าต้องพิจารณาปรับปรุงฮะเรื่องนิวมีเดียเป็นหัวใจสําคัญเลยนะฮะเพราะถ้ารีแบนดิ้งดีนะครับผู้สมัครมันจะได้โดยอัตโนโมัติส่วนพลังประชารัฐ สิ่งที่น่าสนใจตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเข้าซองแล้วนะก็เปิดตัวผู้สมัครนะก็ธรรมนัตก็กลับมาละมาคุมภาคเหนือนะในขณะที่คนในกรุงเทพมหาคนครก็มีสกลทีมีจำมีดรนรุมน um ก็ดูในกรุงเทพมหาคนครแล้วก็แบ่งปุยภาคไปนะตอนนี้ก็ได้หม่อมหลวงกรเข้ามามีธีรชัยเข้ามาเพิ่มนะบอกจะมาดูแลเรื่องของเศรษฐกิจ มาสนับสนุนเพิ่มเติมตอนนี้นะครับแต่ก็ตามทั้งสองพักไม่มีนักลบต้องยอมรับไม่มีนักลบนะฮะมีพี่ไผ่บูนนิติตะวันก็อยู่ใกล้พลเอกประวิตยเป็นสำคัญพยาะยามใม่แพ้นะ่ผมดูแล้วเจแผนนะดู7จเจ็เงื่อนไขแล้วยังไงพลังประยราต์ก็ได้เป็นรัฐบาลนะคิดของเขานะครับ,นะรบเอาละยางไรก็ตามนะถ้าเกมนี้จะแพ้นะก็แพ้พระบาทสองใบวับเลือกตัง้งสใบ นะซึ่งจะทําให้เกิดการแพ้ชนะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างไรก็ตามตอนนี้ขณะที่ผมทําคลิปยังไม่เข้าสูโาาาา่โหมดการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการโหมดการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการจะเกิดขึ้นจนกว่าจะมีการประกาศกฤษฎีกาการเลือกตั้งพอมีการประกาศกฤษฎีกาการเลือกตั้งปุ๊บคุณส่วนรู้ไหมคนที่เขียนเล่มุญงเขาเขียนไว้อันหนึ่งที่น่าสนใจนอกจากสังกัดพรรคนะ ถ้ายุบสภาครบเนี่ยก็วัรละคือวันที่ย3าเนี่ยก็ต้อง <c oughs> ดำเน,นินการสังกัดพักการเมืองภายใน90วันแต่ถ้าไม่ครบนะฮะยุบสภาก่อนให้สังกัดพักการเมืองใน30วันไม่พอนะฮะยังวางกติกาไว้180วัน180วันคืออะไร พักการเมืองนักการเมืองที่หาเสียงหลังจากที่มีการประกาศกฤษฎีกาการเลือกตั้งย้อนหลังไปหกเดือนร้อยแปดสิบวันและทําไม่ถูกต้องและไม่ได้ขออนุญาตจากคณะกรรมการการเลือกตั้งย่อมมีความผิดตามกฎหมายนะอันนี้คือสิ่งที่เป็นกลยุทธ์ทางการเมืองที่สําคัญได่มากกว่านั้นคณส่วนต้องรู้ด้วยนะครับทําไม เจตนารม์อะไรเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญระบุว่าการหาเสียงเลือกตั้งห้ามปราศัยห้ามพักการเมืองใช้สถาบันพระมหากษัตริย์ในการปราศัยหาเสียงบางคนบอกอเวลาพูดในสิ่งที่ดีทำไมเอามาพูดไม่ได้ผมเรียนให้คุณส่วนทราบคะคนที่เขียนรัฐธรรมนูญและเจตนารมผู้รา่างธรรมนูนมองว่ามันจะมีพักการเมืองและนักการเมือง ที่เจตนาเป็นลบต่อสถาบันพระมาหากษัตริย์เนี่ยจะนำเรื่องของสถาบันพระมาหากษัตริย์ไปปราศัยหาเสียงไปทางลบเช่นจะแก้มาตรา1นึนะฮะจะประษีตลอนพระราชอำนาจของพระมาหากษัตริย์อันเนี้ยเข้าองค์ประกอบความผิดนะครับส่วนกรณีกล่าวหรือสิ่งที่ผมกล่าวมาเนี่ยจะเข้าองค์ประกอบความผิดเนี่ย จะต้องเริ่มจากการประกาศกฤษฎีการการเลือกตั้งถ้ากฤษฎีการการเลือกตั้งเริ่มเป็นกติกานั้นก็จะเข้ามาทันทีอย่างไรก็ตามเกมนี้นะครับถ้าหุ้นส่วนแม่นยำในยุทธศาสตร์เกมนี้ชนะอย่างแน่นอนและชนะแบบงงงงด้วยขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับสำนักข่าววิหกนิวส์จัดการสัมมนาหลักสูตรยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูง afternoon h a l k ที่ Duo กูซินาเมืองทองธานีและทางซูมในวันอาทิตย์ที่26เดือน มีนาคม2566ตั้งแต่เวลา13นาฬิกาถึง16นาฬิกามีพลเอกกิตติรัตนฉา,ายาอดีตที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการเปิดพิเศษวันนี้มีคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีมาเป็นวิทยากรรับเชิญ มีดเตอร์เทอร์ักเจียมกิตวัฒนาผู้เชี่ยวชาญยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองมาไขาปัญหาทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคมมีพลเอกกิติศักดิ์รัฐประเสริฐอดีตผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายเสนาธิการประจำรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมจองโต๊ะได้แล้ววันนี้ ลงทะเบียนเพื่อร่วมสัมมนาและสนับสนุนสถานีที่นั่งละ1,500บาทรับเพียง50ท่านเท่านั้นรู้ลึกรู้จริงเศรษฐกิจสังคมการเมืองอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ที่สุดในโลกเมื่อธงชาติไทยโลกสั่นบนเสาที่ยืนยันตราหนาสูงจนเสียงตาให้โลกจารึกให้คนทั้งโลกละจากตาความ เสาธงต้นนี้จะทำหน้าที่นาตาให้ชนทุกชาติรักรู้ไทยอยู่อย่างมั่นคงเลือกไทยง